อ่ะ
115 บาท
มีพี่ๆกดหนึ่งกันมาเยอะมากหนูบอกเลยว่าวันนี้
ไอ้สมรสเหรอ กำลังลด ดี
พี่ๆจะได้ cleansing ราคาดี
ลูกค้าใหม่ลด75 บาท
มากๆและคุณภาพโคตรดี เป็นวิตามินซี cleansing ออร์แกนิกคนแพ้ง่ายใช้ได้นะคะคนแพ้ง่ายใช้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่แพ้แน่นอนนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
มีวิตามินอยู่ในตัวยิ่ง cleansing ยิ่งหน้าใสใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะน้องอาโล่คะวันนี้น้องอาโล่บอกพี่ๆได้ไหมคะว่าราคา cleansing ขวดนี้ราคาเท่าไหร่ เป็น present เป็นผู้หญิงนะคะ
ลา เหรอฮะราคาตัวนี้นะคะ อ่าน
<laughs>
อันนี้ก็เรียกขวดใช่ไหม
ค่ะ
1 ขวด190 บาทนะคะแล้วก็แถมอันนี้ไปด้วยเนี่ยสำลี
ค่ะ
TikTok มันลดด้วยนะ ลูกค้าใหม่ลดเหลือ 115
สำลีนะฮะแถมไปด้วย
ฮะหรอ
อืม
สำลีมันเป็นแบบนี้
เออสำลีให้พี่เขาดู
นี่
เออมีสำลีได้เยอะมาก
ใช่
ได้เยอะมากนะคะทุกคน
แล้วก็ใครได้ส่วนลดจาก TikTok ก็คือลดไปอีกนะคะจาก190 บาท
เหลือ 115
อ่ะ
บางคนก็ได้มา100
บาท
กว่า
ใช่บางคนได้115นะคะทุกคนอ่ะใครอยากให้อาโล่ลบหน้าให้ดูแล้วบ้างหนูขอ20ตะกร้าแรกค่ะหนูลบให้ดูเลย
190